คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไข ปัญหาที่เปิดเครื่อง Dreamcast แล้วภาพไม่ขึ้น เผื่อว่า บางท่านอาจจะเจออาการแบบที่ผมเป็นก็คือเปิด ตัวอย่างนะครับเปิด แล้ว สัญญาณภาพไม่ออกเงียบ นะครับ วิธีแก้ ก็เอาเข็มหมุดอันนึงเนี่ยครับ มาเคลียร์ที่ช่องพัดลมนี่แหละครับ เห็นไหมครับ สาเหตุมันมาจากเพราะพัดลมระบายตรงนี้มันไม่ทำงาน นะครับพอมันไม่ทำงานปุ๊บ สัญญาณภาพมันจะไม่ออกเลย นะครับ พอมันหยุด ภาพก็หายไปนะครับ เปิด พัดลมมันจะไม่หมุนนะครับพอเราเคลียร์ กระตุ้นให้มันหมุนก็คืออาจจะพัดลมผมอาจจะเสื่อมก็ได้แต่ของมันท่านอาจจะเคลียร์แล้ว ไม่หมุนเลยก็ได้อันนั้นอาจพัดลมอาจจะเสียแล้วก็เลยก็ได้ นะครับเนี่ยของผมมันเคลียร์แล้วมันหมุนแล้วมันก็หยุดนะครับ อันนี้พอดีผมก็ หามาได้มาตัวหนึ่งสั่งซื้อมาได้ตัวหนึ่งนี่ครับ จะเอามาเปลี่ยนแล้วเรามาเทสดูว่ามันจะช่วยได้ไหมนะครับตอนแรกปิดเครื่องก่อน ผมจะขันน็อตออกก่อนนะครับ มันจะมีน็อต4ตัวนะครับขันออกให้หมดเลย เปิดฝาเลยนะครับ เครื่องผมมันไม่มีหูอ่านนะครับเพราะว่าต่อด้วยตัว GDEMU อยู่ พัดลมตัวนี้มันไม่หมุนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ถ้าเปิดฝาเครื่องแล้วระวังตรงนี้นะครับอย่าไปจับนะครับเดี๋ยวมันจะดูดเอา นะครับ พอเปิดปุ๊บ เห็นไหมครับพัดลมมันนิ่ง ไม่รู้เห็นไหม พัดลมมันนิ่งนะครับไม่หมุนภาพมันก็ไม่ขึ้น เดี๋ยวผมเขี่ยพัดลมให้มันหมุน พอหมุนปุ๊บ ภาพมาเลยเห็นไหมครับ พัดลมผมน่าจะเริ่มเสื่อมแล้วล่ะ อาจจะยังไม่ได้เสียแต่ว่าเริ่มเสื่อมแล้วต้องมากระตุ้นมัน นะครับก็จะเข้าได้ แต่มันก็จะหยุดอีก นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนพัดลมกัน มันจะมีน็อต2ตัวเท่านั้นนะครับ เห็นไหมน็อตตรงนี้กับตัวนี้เท่านั้นนะครับขันออกก็พอ จริงดึงสายไฟออกก่อนก็ดีนะครับ เดี๋ยวมันจะดูด ตรงนี้ก็จะดึงออกได้เลยอันนี้ปลั๊กนะครับดึงได้เลยครับ อันนี้เป็นตัวที่ผมกำลังเปลี่ยนนะครับก็ เสียบคืนได้เลยครับไม่ยากครับ แล้วเราก็วาง นะครับ เดี๋ยวผมคันน็อตใส่ อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เรามาลองกัน โอเค ไม่ค่อยเห็นกล้อง ผมเปิดปุ๊บพัดลมมันหมุนเห็นครับมันดังเลยมันหมุนเลย ภาพมาทันทีเห็นไหมครับ ใช้งานได้ทันทีเลย นะครับก็ อันนี้จะเป็นวิธีแก้นะครับ แต่ก็ ลองดูกันได้ครับ ผมลองอีกครั้ง ขึ้นทันทีเลยครับภาพ เผื่อว่าท่านใดเป็นอาการแบบผมอย่างเงี้ยเปิดแล้วภาพไม่ขึ้นลองให้สังเกตพัดลมดูว่ามันหมุนไหม ถ้าไม่หมุนอาการเบื้องต้นน่าจะเป็นที่ตัวพัดลมเนี่ยที่มันน่าจะมีปัญหาละ ลองมาเปลี่ยนกันดูครับผม ครับคลิปนี้ก็มีคงมีเท่านี้นะครับ